てるのに、早く手伝って。
โหสภาพชิบหายเลลี่บูทหนึ่งไอ้สัตว์ ไหวไหมเนี่ย ทุบดี นี่ก็เดินขวางหน้าขวางตา ใครจะไปก็ไปนะตรงกลางผมไม่ไปด้วยคนอะ อะไรมึงรอชิ้นนี้บอทชัวร์เลยเนี่ยรอทีมกูเนี่ย จะเลินละ โหหลายตีนเกินสอยน้อง มันดอทแล้วมันดอทแล้ว เออมันดอทแล้ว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  ผมต้องค่อยๆเล่นว่ะผมเล่นกับโซโลไม่ได้นะ อึ๊บสวย เออ ไม่น่าไปตีมันเลยเฮ้ย ที่ผมเป็นคือผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยอ่ะคือตั้งแต่โซโลเข้ามานะเว้ยผมแทบไม่ได้เข้าเกมมาเล่นเลยอ่ะไอ้ผมไม่รู้ skill มันจริงๆนะเว้ย ผมไม่รู้ว่าต้องรับมือ skill มันยังไงเลยอ่ะ ทุกคน get ปะ ตายนะ ไม่ตายเฮ้ย เรื่องไม่เหลือแค่นั้นแต่ไม่ตาย อะไรวะน่ะ ไม่เหลืออยู่กระจุบมือไม่ตายแต่ สวัสดีครับ เชี่ยโซโลไม่น่ากลัวจัดเลยอ่ะ มันสามารถตายได้จริงๆใช่ปะ ผมเริ่มสงสัยแล้วอ่ะ ไม่โดนอะไรเลย มันตายได้จริงใช่ปะโซโลอ่ะ ผมเริ่มสงสัยแล้วน่ะ สวย <laughs> โดนหม่งกลางอากาศเพื่อนโอ้โหเอฟเฟกต์นายบังทางหมดเลย เอฟเฟกต์มึงบังตามาก โอเคมีเพื่อนอยู่บ้านนะน่าจะไหวอยู่ครับทุกคน โอ้แต่ดาวบังก้ารอแม่งบอดด้วย ไม่ไหวอะ โอ้โหรอ มึง carry มากเลยเมื่อกี้ลูกมึงวิ่งผ่านไปเลยอะลูก ไอ้เชี่ยเนี่ยคนอยู่นะครับมอโก้น่ะ โอ้โหไม่ได้อยู่ชิว โหโซโลสองตัวเฮีย ไม่โคตรปวดแน่นอนอะตายแน่ผมบอกเลย ไม่อีกแล้วเหรออ๋อรอบนี้ไม่ใช่บอทนะครับรอบนี้คนนะ โอ้ผมไม่ไปด้วยคนอ่ะใครอยากไปก็ไปตรงกลางอ่ะ มันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะ มันไม่ใช่ที่ของผมว่ะ โอ้โห นี่ไง อาฮ่า เยโซโลสองตัวเลย อาฮ่าเอ้า เชี่ยอะไรอะเมื่อกี้ผมโดนรอดแล้วว่ะ โอ้โหตีน เดี๋ยวนะ โอ้ยให้มันจบที่รุ่นเราให้มันจบที่รุ่นเรา What เหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ แห้งแน่นอนเลยเหี้ยตายเนี่ย ผมนะไม่ใช่เพื่อน เฮ้ยลูฟี่โอ้ดูดิแล้ว กูจะทำอะไรอ่ะมึงแย่งหน้าที่กูหมดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยกูเป็นสายวิ่งที่กูไม่ได้ดึงธงเลยอ่ะ เหี้ยเพื่อนเดี๋ยวแล้วเพื่อนจะมองกูยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวอุ๊ยมาไงอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว เหี้ยอะไรอ่ะ ผมโดนอะไรวะน่ะ อ๋อหนวดขาวมันตรงนู้นมา กูคืนนะ เมื่อกี้มึงทำอะไร กูยืนดึงธงอยู่ไอ้เวน มันไม่น่ามีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ไปมากกว่านี้แล้วนอกจากการที่ดาวผมจะลบแล้วผมก็จะไม่ได้อะไรเลย โอ้โห มันโดนได้ยังไงวะ โอเคทุกคน เหี้ยเอ้ยเกือบตาย โอเคฮะได้ธงคืนแล้ว4ธงแล้วนะ <coughs> น่าจะหมดแล้วนะครับ ข้างบนจะลงมาได้ หรือเปล่าอุ้ยมีตัวมามีตัวมาเอ้ยแฉงมีตัวมาแฉงลูกแฉงลูก แฉง โซโลมา มันดอทไปแล้ว ชิบหายแล้ว โอเค สวยเลยฮะ อะไรวิ่งมาไหมน่ะ โอเคฮะน่าจะ ชนะ อีกแล้ว โอเค โอ้โห ไอ้เฮีย ผมบอกเลยว่าตาเนี้ยเหนื่อยน่าจะปวดมากเลยอะโซโล่4ตัวเลยนะครับ
Okay.
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อะไรมันมาฟินมาฟินมาฟุ้นอะไรข้างหลังกูนะ มึงเป็นอะไรแชง ฮะมึงเหงาหรือมึงเป็นอะไรต้องการอะไรจากสังคมหรือเปล่า แค่นั้นแหละสะกิดเล่นๆ เผื่อเขาจะเล่นด้วยแต่เขาไม่น่าเล่นกับเราหรอก โอเคฮะ เจ็บมากตอนเนี้ย โอเค สวย ต่อได้แชงไปนะครับ แชงน่าจะไปดึงธงนะ เดี๋ยวผมไปกันก่อน <laughs> กูเป็นสายอะไรอ่ะ วู้ฮู้ perfect dodge แล้วแม่งก็ dodge กูได้ด้วย แม่ง perfect dodge ผมได้อะเฮีย มันเก่งจังวะ เฮียผม dodge ไปแล้ว นี่ไง ผม dodge ไปแล้ว หลอกนะ <coughs> แล้วหลอกนายไงล่ะ เฮีย โอ้โห เรียบร้อย ผมตายแน่ ดอกนะ นี่ไง โดน อ้า ไม่โรเจอร์ช่วยผมด้วย โอ้เกือบตายเฮีย แล้วข้างบนมันไม่มีใครดึงธงเลยเหรอ ไม่กันบนกันอ่ะ มาทำไมตั้งเยอะน่ะ <coughs> โค่ยด้วย มันโค่ยใครอ่ะ เอาละครับ ตอนนี้โรเจอร์จะไปบอกกับโซโลแล้วนะครับ โซโลพุ่งมาแล้วผมตัดเลือดไปหนึ่งครับ ผมกระเด็นไป จังหวะนี้ และยังไง และ อุ้ย โอ้โห แล้วแม่ง dodge ได้ ไม่ อาชูล่ามาอีกแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้ยเฮียมาวะ อ้าแม่งได้แดกกูด้วย <coughs> โอเคนะครับ เขาอาชูล่าใส่เพื่อนไปนะ ตายไปที่เรียบร้อย แชงมาละ ผมไปดีกว่า โอเค แม่งลงมาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห นี่ไง โอเค ได้อยู่แล้ว แพ้แน่เลยว่ะ ผมดูทรงกันอ่ะ โอเค แพ้นะครับ เอ้า อุ๊ย อุ๊ย จะลุยแล้วนะ
お前はもう死んでいる。
思いたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けとなんだか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっとやるから。